สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธี ต่อนะครับสำหรับลูกค้าของร้านที่ถาม วิธีตัวต่อ Bluetooth นะครับของ CRV G4 นะครับผม อันจะเป็นชุด ปลั๊กสำเร็จรูปนะครับผม ส่วนวิธีการต่อนะครับ ให้เราถอด วิทยุมานะครับ เดี๋ยวลิงก์ถอดวิทยุเดี๋ยวจะมีเป็น อีกคลิปให้นะครับผม อันนี้จะเป็นบอกวิธีการต่อ นะครับ สมมติเราถอดตัววิทยุมาแล้วนะครับ ให้เราถอดตัว ปลั๊ก ไฟ ออกนะครับปลั๊กตรงนี้นะครับให้กด ตัวนี้นะครับ กดลงแล้วเลื่อนมาทางซ้าย นะครับ มันก็จะออก แบบนี้นะครับผม ส่วนปลั๊ก 20 พินตรงนี้ก็ถอดออกนะครับ ส่วนปลั๊กที่ถอดออกนะครับ ให้มาเสียบกับตัว ปลั๊ก ของตัว Bluetooth นะครับผม ส่วนปลั๊กไฟ ก็เสียบต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็เสียบเข้าไปหลังวิทยุเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เสียบเข้าไป จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับผม แค่นี้เองครับตัว Bluetooth ก็จะติด เราก็แค่ เชื่อม Bluetooth ของเรานะครับผม สแกนหา Bluetooth นะครับ ก็จะเจอตัว Bluetooth นะครับ แล้วกดเชื่อมต่อ แค่นี้เองครับ เกิดเชื่อมต่อแล้วเราก็มาเปิด เพลงที่เราต้องการฟังนะครับ เราก็อย่าลืมกดตัวปุ่ม AUX ด้านหน้าด้วยนะครับผม แค่นี้เองครับเรียบร้อยใช้ได้ ขอบคุณครับ